นะใจเย็น
หันนะต้องเปิด เปิดตัวหาเขาหาเออ แล้วก็เฮ้ยอะไรติด
กลัวป่ะ
กลัว
เลยไม่ต้องกลัวนะไม่กลัวนะอยู่กับ
รุ่นใหญ่นิ่งมากอะ
อยู่กับคุณอานะคุณอาจะดูแลเองไม่ต้องกลัวนะใจเย็น
หันนะต้องเปิด เปิดตัวหาเขาหาเออ แล้วก็เฮ้ยอะไรติด
กลัวป่ะ
กลัว
เลยไม่ต้องกลัวนะไม่กลัวนะอยู่กับ
รุ่นใหญ่นิ่งมากอะ
อยู่กับคุณอานะคุณอาจะดูแลเองไม่ต้องกลัว。